สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพามาที่ อำเภอ วาริชภูมินะครับ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ เราเริ่มที่ ที่ว่าการอำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็คือ อำเภอวาริชภูมิตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดสกลนครนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอใกล้เคียงกันดังนี้นะครับ ติดต่อกับทางทิศเหนือนะครับ ติดทางทิศเหนือก็ ติดกับอำเภอสว่างแดนดิน และอำเภอพังโคนของจังหวัดสกลนครนะครับ นะครับ ก็จะ มีสถานีตำรวจภูธรอำเภอวาริชภูมินะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณ พื้นที่เดียวกันนะครับ กับ ที่ว่าการอำเภอวาริชภูมินะครับ เราก็ มา ดูนะครับ มาชมบรรยากาศของอำเภอวาริชภูมินะครับ ก็ออกไปที่ถนนเลยนะครับ ทิศตะวันออกก็ติดกับอำเภอพังโคนนะครับอำเภอพรรณานิคม และอำเภอนิคมน้ำอูนนะครับ ของจังหวัดสกลนคร นะครับ เราก็ตะเวนไปดู ภายในบริเวณอำเภอ วาริชภูมิก่อนนะครับ ทิศใต้ก็ติดกับอำเภอนิคมน้ำอูนนะครับ และอำเภอวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอสองดาวนะครับ อำเภอสองดาวของจังหวัด สกลนครนะครับ เนี่ยครับ เราก็เดินทางภายในบริเวณ อำเภอวาริชภูมินะครับ อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร บริเวณนี้ก็คือเป็นศาลนะครับ ศาลเจ้าพ่อมเหสัก ของจังของอำเภอวาริชภูมินะครับ เป็นศาลหลักเมืองที่ชาวเมืองเคารพนับถือนะครับ กราบไหว้บูชานะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของ ชาวอำเภอวาริชภูมินะครับ เราก็มาเริ่มเดินทางกันนะครับ เดินทางตรงนี้นะครับ ตรงที่ทางเข้ามานะครับ ทางเข้าเดินทางมาจากอำเภอสองดาวนะครับ กำลังจะเข้าไป อำเภอวาริชภูมินะครับ หลังจากอำเภอวาริชภูมิ ก็จะไปอำเภอพังโคนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เดินทางมาจากทางอำเภอสองดาวนะครับ นะครับ มุ่งหน้าเข้าไปอำเภอวาริชภูมินะครับ ก็จะพาทุกท่านชมบรรยากาศตามถนนหนทางเส้นนี้นะครับ จนทะลุออกไปทางอำเภอ พังโคนเลยนะครับนะครับ เรา ไป ชมบรรยากาศกันเลยนะครับ สำหรับการแบ่ง การปกครองนะครับ การปกครองส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ก็จะแบ่งได้เป็น ห้า ตำบล เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ อำเภอวาริชภูมินะครับ มี ห้า ตำบล มี เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตำบล วาริชภูมิ มี ยี่สิบ หมู่บ้าน สอง ตำบลปาโหลนะครับ มี สิบหก หมู่บ้าน สาม ตำบลหนองลาดนะครับ มี สิบเอ็ด หมู่บ้าน สี่ ตำบลคำบ่อนะครับ มี สิบแปด หมู่บ้าน ห้า ตำบลค้อเขียว มี หก หมู่บ้านนะครับ ถ้าแบ่งการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีองค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ หก แห่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง เทศบาลตำบล วาริชภูมินะครับ สอง เทศบาลตำบลปาโหล สาม เทศบาลตำบลคำบ่อ สี่ เทศบาลตำบลหนองลาด ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมิ หก องค์การบริหารส่วนตำบลค้อเขียวนะครับ ก็จะมี หก องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ภายในอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปนะครับ มุ่งหน้าจะเข้าไปใน บริเวณใจกลางอำเภอ วาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ผ่านอำเภอวาริชภูมิไปก็จะไปอำเภอพังโคน นะครับ ของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ แล้วก็ดูชมบรรยากาศนะครับ ภายในอำเภอวาริชภูมินะครับ สำหรับประวัติอำเภอวาริชภูมินะครับ ประวัตินะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ชาวภูไทยเมืองกระป๋องนะครับ หรือว่าเมืองเซโปน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ประมาณ สี่ร้อย คนนะครับ ประมาณ สี่ร้อย ครัวเรือนนะครับ ไม่ใช่ สี่ร้อย คนนะครับ ก็ได้อพยพข้ามแม่น้ำโขงเข้ามายังประเทศสยามนะครับ โดยมีท้าว ราชนิกูลนะครับ บุตรของท้าวคำผงเจ้าเมืองกระป๋อง เป็นผู้นำในการอพยพนะครับ ครั้งนั้นขบวนผู้อพยพก็ได้เดินทางพักแรมผ่านเขตเมืองนครพนม สกลนคร จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ ท้าวราชนิกูลและชาวภูไทยกระป๋อง ก็ได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านหนองหอยนะครับ หรืออำเภอวาริชภูมิในปัจจุบันเนี่ยครับ เนื่องจากเห็นว่าเป็นทำเลที่ดี มีกุ้ง มีหอย ปูปลา แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ ท้าวราชนิกูลได้ถึงแก่กรรมลงนะครับ ท้าวสุพรหมผู้เป็นบุตรชายก็ได้เดินทาง ไปยังกรุงเทพมหานคร เพื่อขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ และขอจัดตั้งเมืองวาริชภูมิ ทางสยามจึงได้สืบสืบประวัติสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลของท้าวสุพรหม ไปยังเจ้าเมืองต่างๆในหัวเมืองลาว ฝ่ายเหนือนะครับ ทั้งจากบันทึกและคำบอกเล่า จนสามารถยืนยันได้ว่าตระกูลของท้าวสุพรหมเคยเป็นเจ้าเมืองมาก่อน เมื่อครั้งอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ แต่งตั้งให้ท้าวสุพรหมนะครับ เป็นรองอำมาตย์เอก พระสุรินทร์บริรักษ์ ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองวาริชภูมินะครับ ในช่วงแรกๆเมืองวาริชภูมินะครับ การทำราชการต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นกับเมืองหนองหาน แต่เกิดกรณีพิพาทเขตแดนระหว่างเมืองหนองหาน กับเมืองสกลนครอยู่บ่อยครั้งนะครับ จนกระทั่งในในที่สุดปีพศสองพัน สี่ร้อยสามสิบห้า พลตรี พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่นะครับ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้สำเร็จราชการหัวเมืองลาวฝ่ายเหนือ มีคำสั่งให้โอนการทำราชการของเมืองวาริชภูมิไปขึ้นกับเมืองสกลนคร แต่ให้กรมการเมืองวาริชภูมิยังคงดำรงตำแหน่งเดิมทุกคน และในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ก็มีพระราชโองการประกาศใช้ข้อบังคับท้องที่รศหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ให้ยกเลิกตำแหน่งอุปฮาตนะครับ หรือว่าอุปราชนะครับ ราชบุตร ราชวงศ์ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดิม แบบอาณาจักรล้านช้างโบราณมาเป็นตำแหน่ง ข้าราชการเช่นเดียวกันกับส่วนกลางทั่วประเทศนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆของ อำเภอวาริชภูมิก็จะมีดังนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบนะครับ มีการจัดตั้งเมืองวาริชภูมิ ขึ้นครั้งแรกนะครับ คือ เมืองวาริชภูมินะครับ ตั้งขึ้นครั้งแรกปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ปรับเปลี่ยน เมืองวาริชภูมิเป็นอำเภอวาริชภูมิ ในปีเดียวกันก็ได้เกิดเหตุการณ์ ไฟไหม้เมืองจึงทำให้ผู้คนต่างแยกย้ายออกไปตั้ง บ้านเรือนอยู่ที่อื่นนะครับ ช่วงในปีพศสองพัน สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เกิดไฟไหม้เมืองนะครับ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อำเภอวาริชภูมิถูกปรับเปลี่ยนเป็นตำบล วาริชภูมิขึ้นกับอำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เปลี่ยนจากตำบลวาริชภูมิเป็นกิ่งอำเภอวาริชภูมินะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ เปลี่ยนเป็น กิ่งอำเภอวาริชภูมินะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ เปลี่ยนจากกิ่งอำเภอวาริชภูมิเป็นอำเภอวาริชภูมิจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นกิ่งอำเภอนะครับ และปีพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ เปลี่ยนเป็นอำเภอวาริชภูมิมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปนี่ครับ ตามทางหลวงเส้นนี้นะครับ ตามที่เห็นนะครับ ไปข้างหน้าก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ ถนนหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ จัง จังหวัดสกลนครนะครับ ไปออกที่อำเภอ พังโคนนะครับ ไปออกที่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะครับ ข้างหน้านะครับ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะครับ บรรยากาศก็จะดีนะครับ ทางนี้นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ถนนหนทางก็ ดีนะครับ ท้องที่ก็เขียวนะครับ ต้นข้าวต้นไม้ก็เขียวขจีนะครับ อากาศก็ดีนะครับ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็เป็นก็เป็นอำเภอที่น่าอยู่นะครับ เป็นอำเภอที่น่าอยู่นะครับ อำเภอวาริชภูมิ เป็นอำเภอมาตั้ง เป็นเมืองมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ มีชนเผ่าผู้ไทยนะครับ เข้ามาอาศัยอยู่ครั้งแรกนะครับ ชนเผ่าผู้ไทยนะครับ เป็นชนเผ่าที่ น่ารักนะครับ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ พูดจาอ่อนหวาน พูดเพราะนะครับ คนผู้ไทยนะครับ คนผู้ไทย มี การละเล่นต่างๆนะครับ การแต่งกายก็สวยงามนะครับ คนผู้ไทยนะครับ ชนเผ่าพื้นบ้าน ชนเผ่าผู้ไทยนะครับ นะครับ บรรยากาศของอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ ปัจจุบันนะครับ การคมนาคมขนส่งนะครับ การติดต่อสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ที่ไหนนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ถือว่า เจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับ ติดต่อไปมาค้าขายสะดวกสบายนะครับ ไปไหนมาไหนง่ายนะครับ มีอินเทอร์เน็ต มีโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ แต่ที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอวาริชภูมินะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ที่อากาศดีนะครับ ติดเทือกเขาภูพานนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ